เรามากินให้ยับกันที่องค์พระปฐมเจดีย์ปี สองพันยี่สิบห้า มีร้านเด็ดร้านไหนบ้าง กด save คลิปนี้แล้วไปกินตามได้เลย เริ่มด้วยขนมเปี๊ยะโมจิล้วน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ร้านลินลดา ตัวขนมเปี๊ยะแป้งอร่อยถูกใจพิมพ์มาก นุ่มยืดสะใจหอมกลิ่นนมฮอกไกโด ยิ่งกินคู่กับท็อปปิ้งคูนาฟ่าและนูเทลล่ายิ่งอร่อยมาก กินเสร็จโดนแม่ค้าเรียกให้มาดูหอยใหญ่ๆที่ร้านราชาหอยแครงร้านนี้เรื่องระดับความสุขได้ พิมพ์สั่งหอยแครงไซส์เล็กครึ่งกิโลหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท หอยหวานกรุบดึงสะอาด พิมพ์ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดร้านนี้มาก แซ่บแบบสะใจสุดๆ ต่อด้วยแมงกะพรุนหัวกระสุนที่ร้านหนึ่งสตรีทฟู้ดตัวละ หนึ่งร้อย บาท ลวกตัดแต่งมาให้พร้อมทาน ตัวแมงกะพรุนกรอบกรึบแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดพิมพ์ว่าแอบจางไปหน่อย แวะมากินของหวานคลายแซ่บกันที่ร้านลอดช่องตอกสด แก้วนี้ ห้าสิบเก้า บาท เป็นลอดช่องที่หอมกลิ่นลมเทียนมาก ไม่เคยกินลอดช่องที่ไหนแล้วหอมเบอร์นี้มาก่อนเลย ตัวเนื้อลอดช่องก็นุ่มๆ หวานอร่อย ยำเส้นเล็กหมูกรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ร้านหมูกรอบเนวดายเชฟเจมส์ขอยกให้ร้านนี้เป็นโนหนึ่งของคลิปนี้เลย เป็นหมูกรอบที่ดีมาก ส่วนที่กรอบก็กรอบกรึบแต่เป็นกรอบแบบบางๆ ส่วนตัวเนื้อก็ฉ่ำนุ่ม ไม่แห้งไม่แข็งกระด้างเลย รสชาติยำก็จัดจ้านถึงใจหอมกลิ่นมะนาวหอมกลิ่นเครื่องยำกลิ่นนัวปลาร้าก็ดี ตัวเส้นเล็กก็เหนียวนุ่มหนึบดูดความแซ่บของน้ำยำมาได้แบบครบรสมากทำให้อร่อยแซ่บทุกคำที่กินเลย น้ำมะนาวโซดาแก้วใหญ่ หกสิบ บาท ร้านคุณแตงไทย ร้านนี้มะนาวแท้ไหมไม่รู้แต่น้ำผึ้งคือแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ยกลังน้ำผึ้งมาไว้กันหน้าร้านให้เห็นแบบจะๆแบบนี้เลย และมีรังผึ้งใส่ในแก้วมาด้วย รสชาติน้ำผึ้งของที่นี่เป็นความหวานที่ละมุนไม่ได้หวานจนแสบคอกินแล้วคือฟินมาก มาเพิ่มโปรตีนกันที่ร้านลิ้นเทพ ลิ้นย่าง หนึ่งร้อย บาท ชิ้นใหญ่แต่นุ่มมาก หมักและย่างมาอย่างดีกินกับปลาร้าบองแล้วอร่อยแซ่บหลาย ต่อด้วยพิคันย่าหนึ่งร้อย บาท รสชาติดีหอมข้าวคั่วหอมกลิ่นเนื้อ แต่ตัวเนื้อแอบเหนียวเคี้ยวติดฟันไปหน่อย กินคู่กับไข่ดองราคา สิบ บาท เพิ่มรสชาติให้เค็มยิ่งขึ้น ส่วนตัวรู้สึกว่าแอบเค็มเกินไปหน่อย และไอติมโมจิจากร้านกินอยู่แล้วรสสตรอเบอรี่กับมัทฉะ แปดสิบเก้า บาท ตัวแป้งโมจินุ่มหนึบไอศครีมสตรอเบอรี่เป็นเนื้อสตรอเบอรี่แท้ๆเลย แต่สิ่งที่พิมพ์ชอบที่สุดก็คือไอศครีมมัทฉะอร่อยมาก หวานกำลังดีเหมือนกินมัทฉะลาเต้ โดยรวมแล้วงานปีนี้มีแต่ของว้าวๆและของอร่อยเยอะเลย แต่อากาศร้อนอบอ้าวมาก อย่าลืมพกพัดลมกันมาด้วยนะ